ในพื้นที่แม่น้ำมูลเรานะคะก็พบว่ามีการปนเปื้อนไมโครพลาสติกในในน้ำมูลนะคะแล้วก็ในตะกอนนะคะตะกอนดินที่อยู่ริมแม่น้ำมูลนะคะแล้วก็ ในสัตว์น้ำก็คือหอยนะคะหอยกับปลานะคะ ก็จะมีแผลนะคะในในลำไส้หรือระบบทางเดินอาหารได้นะคะด้วยด้วยลักษณะกายภาพของเขาที่เป็นชิ้นส่วนนะคะในเรื่องข้อกังวลสารที่เป็นตัวผลิตนะคะอย่างเช่นพวก พี วี ซี นะคะก็จะมีสารประกอบที่ก่อให้เกิดมะเร็งในมนุษย์ได้นะคะในในส่วนนี้เป็นส่วนที่นักวิชาการหรือว่านักวิจัยเนี่ยเป็นกังวลนะคะว่าถ้าเกิดว่าได้รับสาร พี วี ซี เพิ่มเข้าไปปริมาณมากเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้ก่อให้เกิดกระตุ้นการเกิดมะเร็งได้ ตัวไมโครพลาสติกนะคะไม่ได้เป็นสารที่มาจากธรรมชาตินะคะก็คือมาจากเนื้อน้ำมือมนุษย์ล้วนๆเลยนะคะก็ไมโครพลาสติกเนี่ยก็มาจากพลาสติกที่มีขนาดเล็กกว่าห้ามิลลิเมตรหรือครึ่งเซนติเมตรเกิดมาจากแหล่งกำเนิดสองแหล่งด้วยกันก็คือถูกผลิตขึ้นมาตั้งแต่โรงงานเลยให้มีขนาดเล็กกว่าห้ามิลนะคะอย่างพวกเม็ดบีสที่อยู่ในยาสีฟันนะคะที่อยู่ในโฟมล้างหน้าที่เป็นเม็ดสครับขัดผิวอันนี้คือไมโครพลาสติกที่ผลิตขึ้นมาส่วนไมโครพลาสติกที่เรานะคะมีส่วนเกี่ยวข้องในการที่ทำให้เกิดนะคะก็คือตัวไมโครพลาสติกที่เกิดจากการย่อยสลายของพวกถุงพลาสติกนะคะพวกขยะ หลอดโฟมนะคะที่เรามีการจัดการขยะที่ไม่ดีนะคะเกิดการย่อยสลายจนมีขนาดน้อยกว่าห้ามิลลิเมตรนะคะ ก็เราก็จะเก็บตัวอย่างอยู่ทั้งหมดสี่จุดด้วยกันพบไมโครพลาสติกทุกจุดนะคะส่วนบริเวณที่พบเยอะที่สุดนะคะก็คือในน้ำในบริเวณพื้นที่เขตเมืองซึ่งก็สอดคล้องกับหลายๆงานวิจัยนะคะพบว่าพื้นที่เมืองเนี่ยมีการปนเปื้อนไมโครพลาสติกเยอะที่สุด ในส่วนของปลานะคะเราก็มีการเก็บปลาทั้งหมดสามชนิดนะคะก็พบว่าปลากระดำหรือปลาอีตูเนี่ยพบไมโครพลาสติกเนี่ยปนเปื้อนเยอะที่สุดเจอทั้งเหงือกทั้งลำไส้นะคะแล้วก็ส่วนของหอยนะคะหอยเราเก็บทั้งหมดเนี่ยสี่ชนิดด้วยกันก็พบว่ามีการปนเปื้อนในหอยที่เป็นหอยสองฝาคือหอย สบนกแล้วก็หอยเล็บม้าสูงที่สุด ในเบื้องต้นเนี่ยเราก็ยังสามารถรับประทาน หอยหรือว่าปลาในแม่น้ำมูลได้นะคะเพียงแต่ว่าในส่วนที่เป็นเหงือกและลำไส้เนี่ยไม่ควรรับประทานนะคะให้ให้ให้หลีกเลี่ยงนะคะเพราะว่าบางพื้นที่เนี่ยยังมีการนำลำไส้มาทำหมกขี้ปลานะคะโดยเฉพาะพื้นที่ชนบทแต่สิ่งที่กังวลก็คือในปลาขนาดเล็กอย่างปลาแตบนะคะที่มีการนำมาบริโภคทั้งตัวโดยที่ไม่เอาลำไส้แล้วก็เอาเหงือกออกนะคะอย่างเช่นมาทำอูทำอ่อมนะคะก็จะ ใช้ปลาทั้งตัวเลยอย่างเงี้ยนะคะก็ในส่วนของหอยนะคะในส่วนของหอยเนี่ยก็หลังจากที่นำหอยนะคะมาแล้วเนี่ยควรจะมีการแช่น้ำนะคะเพื่อเพื่อให้เขาคายตัวไมโครพลาสติกออกก่อนแต่ว่าก็ไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่าการที่แช่น้ำเนี่ยก็ก็มีการวิจัยนะคะว่าสามารถช่วยลดไมโครพลาสติกได้นะคะ